สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ได้ทาโร่นะคะสำรับใหม่มานะคะ Guardian Angel Tarot Cards นะคะ โดยคุณ Doreen Virtue นะคะ แล้วก็ Radleigh Valentine นะคะ เป็นสำรับที่กำลังหายากมากๆเลยนะคะ ก็ภาพเขาจะออกเป็นแนววินเทจหน่อยนะคะ สวยมากๆเลยแบบละมุนมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ นี่ guidebook นะคะ นี่นะคะไพ่หวานมากนะคะมานะคะเขาก็จะออกแนวแบบเนี่ยค่ะภาพจะแบบละมุนนะคะวินเทจให้ความรู้สึกแบบ soft มากนะคะ เป็นคำแนะนำนะคะ เขาบอกว่าไพ่สำรับนี้นะคะมีจุดประสงค์ขึ้นมาเพื่อคนที่อาจจะกลัวกับหน้าไพ่แบบเดิมๆนะคะ หรือว่าเพราะมันจะมีหน้าไพ่บางไพ่ที่แบบความหมายอาจจะแบบดูโหดร้ายนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวแบบให้กำลังใจนะคะแล้วก็มี 78 ใบนะคะ ก็เรียงตามแบบ Rider Waite เลยนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้แบบเขียนเป็น The Fool หรือเป็นอะไรนะคะ แต่ว่าเขาจะเอาเป็นคอนเซปต์นะคะของหน้าไพ่นั้นๆนะคะ แล้วก็บวกเป็นคำแนะนำจาก Guardian Angel นะคะ ซึ่งทุกใบก็จะมีเรื่องราวนะคะ แล้วก็หน้าไพ่ภาพที่แบบสวยละมุน แล้วก็จะมี Angel นะคะ สอดคล้องกับหน้าไพ่คำแนะนำทุกไพ่เลยนะคะ ก็ขอบทองด้วยนะคะ สวยมากนะ ทีนี้เท่าที่ลองอ่านดูนะคะ แล้วก็ลองดูหน้าไพ่นะคะ จะเห็นว่าเขาจะเปลี่ยนตัว court card นะคะ ที่เป็นบุคคลนะ เป็นเปลี่ยนชื่อนะคะ ก็จะมีเป็น เดี๋ยวนะคะ จำไม่ได้นะคะ แป๊บหนึ่งอ๋อ ก็จะมี Messenger นะคะ Messenger คือ Page นะคะ Helper คือ Knight นะคะ แล้วก็ Healer คือ Queen แล้วก็ Guardian คือ King นะคะแล้วก็ตรง Minor Arcana เขาจะเปลี่ยนเป็นไม้เท้านะคะ Wand ก็จะเปลี่ยนเป็น Action นะคะCups ก็จะเป็น Emotion นะคะ แล้วก็ดาบจะเป็น Thoughts นะคะ Thoughts ที่แปลว่าความคิดนะคะ แล้วก็ สุดท้ายนะคะcoins หรือว่า pentacle นะคะ จะเปลี่ยนเป็น abundance นะคะ ก็ความหมายเขาก็ดีนะคะ อย่างไพ่ที่แบบดูโหดร้ายนิดนึงนะคะ อย่างเช่นสมมุติ 3 ดาบอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะบอกว่าแบบ แบบ Angel ยังอยู่กับเรานะ ช่วยให้เราแบบผ่านพ้นความเลวร้ายไปได้อะไรประมาณนี้นะคะ พอดีตอนนี้ใช้มือถือถ่ายนะคะ ก็เลย มีมือเดียวนะคะในการ จัดการทีนี้เรามาดูนะคะ New Beginning นี่หน้าไพ่เขาน่ารักมากนะคะ นี่ก็คือ The Fool อันนี้ The Magician นะคะ เป็น Manifest Your Dream นะคะ เห็นไหมคะว่าเขาจะเอา keyword ออกมานะคะ High Priestess นะคะ เป็น Go Within Creativity and Abundance นะคะ คือ Empress นะคะ น่ารักจังเลยเห็นไหมคะ เขาก็จะมีหน้าไพ่เขาก็จะแสดงแบบ keyword อะไรอย่างงี้ Organization นะคะ ก็คือ Emperor นะคะ Embrace those around you นะคะ Open your heart นะคะ Be open to success Chariot นะคะ Fair decision อ๋อ ใช่ ลืมบอกไปว่า 8 กับ 11 นะคะ จะสลับกันนะคะ เขาใช้ตามแบบระบบไพ่ทาโร่แบบเก่านะคะ ก่อนที่จะแบบ Rider Waite เขาจะมาเปลี่ยนอีกทีนะคะ แบบดั้งเดิมเนี่ย 8 จะคือ Justice นะคะ แล้วก็ Strength จะอยู่ที่ 11 นะคะ ตรงนี้เขาเป็น Fair Decision นะคะ ก็คือเหมือน Justice นะคะ อยู่หมายเลข 8 The Spiritual Teacher นะคะ Hermit Happy Change Inner Strength นะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ คือ Strength นะคะ อยู่หมายเลข 11 Seeing Clearly นะคะ ก็ Hangman นะคะ Letting Go นะคะ Death นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าก็จะน่ารักนะคะ คือมือใหม่หัดอ่านไพ่นะคะ จะแบบ soothing มากๆนะคะ A win-win situation นะคะ ก็คือ Temperance นั่นเองนะคะ Choose freedom นะคะ Devil Out in the old in with the new นะคะ 16 Celebration 17 นะคะ 18 Intuition and Insight Positive Recognition นะคะ ก็คือ The Sun เนาะ เขาก็ยังมีแบบเด็กเห็นไหมคะ Positive Recognition Review and Contemplation Judgment นะคะ The World เป็น Successful and Completion ต่อไปนะคะ มาอยู่ตรง Action นะคะ คือ Wand นะคะ Ace of Action Two of Action Three Four of Wands นะคะ Four of Actions Messenger of Action นะคะ ก็คือ Page of Wands นะคะ ส่วน Helper คือ Knight นะคะ อัศวินนะ เป็น Helper Healer คือ Queen นะคะ นี่ Queen of Action ก็คือ Queen of Wands นะคะ Guardian คือ King นะคะ King of Wands ก็คือ Guardian of Action นะคะ ต่อไปเป็น Cups นะคะ Ace of Emotion นะคะ Ace of Cups ต่อไปนะคะ เป็นดาบนะคะ Ace of Swords ก็คือ Ace of Swords นั่นเองนะคะ Messenger นะคะ ก็คือ Page เนาะ Page of Swords ก็คือ Messenger of Thought นะคะ Helper Helper คือ Knight นะคะ Healer คือ Queen Guardian คือ King นะคะ ต่อไป Ace of Abundance นะคะ ก็คือ Ace of Pentacles นะคะ สวยนะคะ ภาพเขาละมุนมากเลยนะคะ อยากใช้เลยเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบทองละมุนละไมถูกใจมากนะคะ ก็ยังไม่ได้ลองใช้นะคะ เพิ่งแกะวันนี้เลยนะคะ ได้มาเมื่อวานนะคะ นี่ ก็เดี๋ยวจะเอาไปลองใช้นะคะ ต้องได้ใช้บ่อยแน่ๆนะคะ รู้สึกถึง connection บางอย่างนะคะ แล้วก็ส่วนตัวชอบสีที่มันแบบมุ้งมิ้งแบบนี้ด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะชอบเหมือนกันนะคะ แล้วถ้าใครมีบ้างนะคะ ก็มาแชร์กันบ้างนะคะ ว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ไว้มาเจอกันใหม่ค่ะ